สดแจกปลาส้มแล้วนะคะ
จ้าได้แจกเดี๋ยวต่อตามคิวนะลูกให้ยายต่อแถวก็ต่อแถวไป
อ่าดูค่ะดูดูดูนะคะ เยอะมากค่ะ ไลฟ์สดแจกปลาส้มนะคะ
พนาสาธุกับน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นเขาโอนเงินให้ซื้อไข่เออพี่มิ้นพี่มิ้นหนูแจกที่ลูกแจกยืดนะอันเดียวคนละอันเออจะได้ทั่วถึงกันลูกโอเค
ค่ะ
โอเค
นี่นะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะใจบุญ
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่มิ้นนะคะ
ลูกโอเค
ขอบคุณ เอฟ ซี พี่มิ้นนะคะแจก
ก็มีของกิน หนูก็ทำแถวตามคิวสิลูกนะพี่เขาต่อแถวอยู่ไม่ให้ต่อแถว
เราด้วย วันนี้ไลฟ์สดให้หายคิดถึงไปเลยค่ะ
แถวลูก
นี่นะคะคนต่อแถวนะคะ
โอเค
ค่ะ
ได้โอเคต่อแถวจะได้ไม่น้องไม่เนี่ยโอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องข้าเป็นสะพานบุญให้นะจ๊ะ
นะเป็นสะพานบุญให้พี่มิ้นนะคะขอให้พี่มิ้นรวยๆนะคะให้พี่มิ้นสุขภาพแข็งแรง
เข้ามาต่อแถวเลยนะจ๊ะแจกฟรีนะคะ
อืม อ่าแจกฟรีร้านไก่เขย่านะคะใครอยู่ใกล้ๆนะคะรีบมานะคะ ไก่เขย่าก็แจกฟรีไปแล้วค่ะ คนเยอะมาก นั่นนะคะ